Good morning สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูเล็กอีกแล้วนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้ครูเล็กจะมาสอนเด็กๆในหน่วยเรื่องนกน้อยเริงร่านะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วันนี้ครูเล็กก็มีคำศัพท์ คำว่า นกมาให้เด็กๆได้ท่องตามกันนะคะ bird นกนะคะเด็กๆ เด็กๆลองพูดตามครูเล็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ bird นกนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเล็กจะมาสอนเด็กๆในเรื่อง อาหารของนกนั่นเองนะคะ เด็กๆ เด็กๆเคยเห็นไหมคะว่านกชอบกินอะไร นกกินได้ทั้งผักพืชและผลไม้หรือสัตว์ตัวเล็กๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูเล็กจะพาเด็กๆไปเรียนรู้นะคะว่านก ทานอะไรกันบ้าง ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
นกมันมาเกาะที่ต้นไม้แล้วนะคะนั่นเห็นไหมเด็กๆเห็นไหมคะมันกำลัง กระพือปีกจึ๊บจึ๊บจึ๊บอยู่เนี่ยตรงเนี้ย เรามาดูซิว่า ตรงเนี้ยต้นเนี้ยทำไมนกถึงชอบมาอยู่ มันมีอะไรนะ ว้าวเด็กๆนี่เลยค่ะ ต้นไม้ มันมีหนอน มันมีหนอนที่มาเกาะอยู่ต้นไม้นะคะ นกก็เลยชอบมาเกาะที่ต้นไม้ต้นนี้ เห็นไหมเด็กๆนี่เลยค่ะ อาหารจานโปรดของนกเลยนะคะเด็กๆนี่เด็กๆเห็นหนอนไหมลูก ว้าว นี่ ไปไหนละ หนอน ก็คือ สัตว์ที่นกชอบทานนะคะ นี่เราจะหาได้ตามต้นไม้นกมันจะชอบบินไปเกาะตามต้นไม้ดอกไม้นะคะ เพื่อหาอาหาร ค่ะ นี่เลยค่ะ นอกจากหนอนแล้ว ไส้เดือนก็ยังเป็นอาหารจานโปรดของนกเหมือนกันนะคะเด็กๆดูมันกระดึบกระดึบตัวนี้ทำไมมันไม่กระดึบตัวเนี้ย ตัวนี้เป็นไงบ้าง นี่เลยค่ะ อาหารของนกอีกหนึ่งอย่างนะคะ ไส้เดือน อย่ายืดยาด ยืดยาด ยืดยาด นกชอบเลยค่ะแบบเนี้ย นอกจากหนอนและไส้เดือนนกยังชอบเมล็ดข้าวด้วยนะคะเด็กๆ แล้วก็ยังมีลูกตะขบค่ะที่บ้านเด็กๆมีไหมคะ ลูกตำลึงนกยิ่งชอบเลยค่ะเด็กๆ แล้วก็ยังมีลูกหว้าค่ะที่อยู่ตามต้นไม้ รวมถึงพืชผักผลไม้ต่างๆนะคะ เป็นอาหารจานโปรดเลยค่ะ แล้วก็แมลงไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่นกชอบค่ะ และก็เกสรและก็น้ำดอกไม้ค่ะเด็กๆ
เฮ้ยนี่มันผลไม้นี่ นี่มันผลไม้นี่งำงำอร่อยจังเลย
หลังจากเราดูนกกินผลไม้พืชผักไปแล้วนะคะ เรามาดูนกตัวใหญ่ที่มันกำลังจะกินปลา เด็กๆสังเกตดูมันกลืนปลาได้ทั้งตัวเลยค่ะเด็กๆ
สำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะครูเล็กก็มีใบงานมาให้เด็กๆนะคะ ได้ระบายสีภาพนก เด็กๆอย่าลืมระบายสีให้สวยงาม และอย่าลืมถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูเล็กขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะบ๊ายบาย